ไม่มีภูมิแพ้อีกเลย ตั้งแต่วันนั้นยันถึงวันนี้ แล้วก็ไม่เคยต้องกินยาอีกเลย เมื่อเมื่อประมาณเดือนกุมภาพันธ์นะคะ แพรได้ ทำ remote session ก็คือเป็นการทำ session ออนไลน์ ที่แบบเราอยู่กรุงเทพแล้วก็ ทางนี้ทาง center นี้ที่อยู่อยู่ที่อเมริกาก็เป็นคนเหมือนใส่รูปเราเข้าไปในในไข่หรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็แพรเคยมีแบบ ภูมิแพ้ที่แบบแพ้ทุกอย่างแพ้ฝุ่น แพ้อากาศ แพ้ สิ่งสกปรกทุกอย่างเลย แล้วก็มีผื่นขึ้นเต็มตัวไปหมดเลย ทุกครั้งซึ่งเพื่อนๆจะรู้กันดีว่าแบบแพ้แตะอะไรไม่ได้เลย หลังจาก session ประมาณหนึ่งอาทิตย์ แพรไม่มีภูมิแพ้อีกเลย ตั้งแต่วันนั้นยันถึงวันนี้ แล้วก็ไม่เคยต้องกินยาอีกเลย
That is amazing.
Yeah.
After a remote session in February, now I get to be here with Karen.
In person.
Yes.
Two of my favorite clients.
Excited.
The session itself is fifty minutes of light and sound, ten minutes of silence.
สิบนาทีแรกแพรก็ยังไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะพยายามจะแบบ เอ่อเหมือนพยายามปรับร่างกายให้แบบอ่ะอยู่ในท่าที่มันเหมาะสมแบบสบายที่สุด แล้วหลังจากนั้นก็คือ แพรก็รู้สึก ว่าแบบอ่ะคือเราก็เหมือนปล่อยตัวตามสบายก็คือแบบหลับไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือในฝันแพรก็ฝันว่าแบบแพรอยู่บนชายหาดที่หนึ่ง ที่แพรเชื่อว่ามันไม่ได้น่าจะไม่น่าจะใช่บนโลกนี้แน่นอน เพราะมันแบบทุกอย่างคือ completely แบบ white คือสีขาวเลย แล้วก็สามคนเดินเข้ามาหาแพร อ่า แล้วเขาก็พยายามจะเหมือนเหมือนเราสี่คนอะพยายามจะ communicate ด้วยกัน แต่ไม่ได้เป็นการพูด หลังจากออกมาก็คือรู้สึกว่าต้องเข้าห้องน้ำด่วนมาก พอรู้สึกเหมือนแบบท่อจะแตกแล้ว <laughs> แต่ในระหว่างอยู่ในในไข่คือไม่รู้สึกถึงแบบเฮ้ยเราต้องเข้าห้องน้ำหรืออะไรเลย แต่พอหลังจากออกมาคือ <sighs> โฮไม่ได้แล้ว <laughs> yeah
ช่วยทำความสะอาด ร่างกาย
ใช่ yeah
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ